พร้อมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เย็นนี้ผมอยู่ที่อำเภอบางพระจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อันนี้เขาเรียกว่าแปดริ้วใช่ไหมอาจารย์แมว
แปดริ้วครับแปดริ้ว
ครับ ออกไป ใกล้ๆแค่นี้เองเป็นวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ
อ่าฮะ
วันนี้เราจะได้มา รับรู้เรื่องราวต่างๆ และรับฟังว่าอาจารย์แมวนั้นก่อนเข้าวงการช่างเขาทำอะไรมาบ้าง แล้วก็ เปิดอู่มา กี่ที่ และอยู่ในวงการของรถยนต์นั้นมากี่ปี ที่บางพระ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งแห่งนะครับที่ ทำโครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อม นำทีมโดยอาจารย์แมวนะครับเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์แมวแนะนำตัวเองและเล่าสู่กันฟังว่าก่อนที่ จะมาถึงจุดนี้อาจารย์แมวทำอะไรไปบ้างนะครับสวัสดีครับอาจารย์แมวครับ
สวัสดีครับนะครับ
แนะนำตัวเองนะครับ
สวัสดีครับผมช่างแมวบางพระนะครับแปดริ้ว
ครับ อืม
เอ่อเขาจะเล่าประวัติเนาะเอาประวัติเนาะ
ครับ
สมัยก่อนก่อนเราเป็นช่างเนี่ยนะ ผมไปเป็นพ่อค้าขายผลไม้ <laughs> อยู่ท้ายรถอ่าครับมี ตอนแนะนำไปสมัยก่อนบ้านนอกมันจนเนาะ
ครับ
ออกจากโรงเรียนใหม่ๆก็เลย เอ๊ะทำทำไร่ทำนามันก็ เหมือนมัน มันเห็นพ่อแม่ทำมันก็ไม่ได้มีขึ้นดีขึ้นอะไรเงี้ยก็ลองคิดเอ๊ะทำงานกรุงเทพไงดีวะเลยหนีออกจากบ้านมา
ครับ ครับ
โดยมากับรถขายผลไม้ที่เขาไปขายตามหมู่บ้าน
อืม
เขาไปขายหมดเลยพอได้คุยกัน
ครับ
ผมก็เลยเก็บแม่พ่อแม่ไม่อยู่ผมเลยเก็บเสื้อผ้ามากับเขาเลย หนี
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ผมเรียนจบป หก
อืม
นะครับเรียนจบป หก ก็เลย เก็บเสื้อผ้ามาอยู่กับเขานี่ประมาณห้าปี
อืม
ห้าถึงหกปีนะแต่ไม่ผิด
<coughs> อยู่กับรถคุณ
ปหกก็ประมาณสักสิบสองเลยมั้งสิบสองสิบสามปี สิบสอง
<coughs> หมายถึงว่า อยู่ที่รถอยู่กับรถผลไม้เหรอครับ
ใช่สิบสองสิบสามปีมาอยู่กับผลไม้อีกประมาณห้าปี
ครับ
นะครับ ไม่ห้าก็สามมันจะไม่ผิดแถวๆนี้ห้าสามปีตอนนี้นะมันก็นานอยู่
อ่า แล้วหลังจากนั้นเป็นไง
อ่าหลังจากนั้น แม่ก็เลยมันมีน้องชายที่เรียนจบป หก เอกตามหลังมาเนี่ยไอ้คนเป็นช่างไฟเนี่ย
ครับ
มาเป็นช่างไฟอยู่เนี่ยอยู่เป็นเลี้ยวนี่แหละ
อ๋อ
เออทีนี้แม่เขาก็ก็อยากให้เราเนี่ยมาเป็นช่างไฟไอ้มาเป็นช่างรถยนต์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยได้พยายามตามหาผมอยู่อยู่สองปีถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม ครับ
ก็ไปตามเจอผมที่พนัส
อ่าว่า
ผมอยู่พนัสที่เกาะโพพนัสเนี่ย
จะทำอะไรที่นั่นนะ
ก็ขายผลไม้นี่แหละครับท้ายรถนี่แหละ <laughs> ไปหมดนะไปนอนตามวัด
เออ
ขายคือค่ำไหนนอนนั่นนอนตามวัดไปถึงจันทร์นู่นนะ
ครับ
ระยองจันทร์ไปหมด
อืม
นั่นแหละครับ พอไปตามเจอมาครั้งแรกแม่ไปตามเท่าแก่เขาขอไว้ว่าขอให้ช่วยเขาสักปีได้ไหม
อืม
ผมก็ได้อยู่ต่ออีกปีขายผลไม้ ได้ค่าแรงวันละร้อยห้าสิบบาท
อืม
นะครับกินอยู่กับเขาเนาะ
ครับ
สมัยนั้น ก็เลย แม่ไปตามปีที่สองก็เลยตัดสินใจออกมาก็มาทำงานที่แปดริ้วเลยฝึกงานเป็นช่างเลย ที่ของลาว
อืม
อู่เฮียมานิดนะครับ
ครับ
อู่เฮียมานิดนี่ก็ ก็จะเป็นศิษย์ อ่าศิษย์ครูอีสมัยก่อนเราก็จะมีอาจารย์โย่งบ้างมีพี่ไพบ้างอะไรเงี้ยครับรู้จักกันหมดในวงการแปดริ้วจนช่างก็รู้จักหมด ผมก็เลยไปอยู่ที่นั่นได้ประมาณสักสองปี
อืม
สามปีนี่แหละ ทีนี้ มันก็ดื้อด้วยชีวิตวัยรุ่นเนาะมันก็ดื้อด้วยทีนี้ก็อยากมีอาชีพด้วยพอดีไปซื้ออะไรครั้งหนึ่งซื้อร้านอะไร
ครับ
เขาเลยบอกว่ามีร้านนี้นะเป็นช่างซ่อมเก่งคืออู่พี่โยงยานยนต์นะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็สร้างศิษย์ได้หลายรุ่นมีผมมีอู่ชวันวิทย์ มีพิชาติอยู่ระยองนะพวกพี่โจฮะ
ครับ
อ่า ทีนี้ผมก็เลย ไปขอแกมาอยู่
อืม
สมัยก่อนเดินนะครับใช้เดินจากนู่นมานี่ประมาณสัก
ครับ
ห้ากิโลได้
อืม
เดินมา เห็นแกกวาดหน้าบ้านอย่างนี้แหละ ก็เลยเข้าไปหวัดดีแกแล้วก็ถาม แกพร้อมทำงานวันไหนก็บอกทำวันนี้แหละครับผมก็เลยทำวันนี้เลย
อืม
ทำก็ทำยาวนะครับมาอยู่กับพี่โยง โอ้เป็นสิบปีครับ
อืม
อยู่เป็นสิบสิบปีเลยนะครับสิบสิบปีเลยครับ
ครับ ก็ได้วิชามาเยอะเลยล่ะ
ก็ก็อาจารย์เก่งครับอาจารย์โยงเก่ง
ครับ
มาอยู่แล้วก็มาอยู่จนมาถึงปลายที่ติดแก๊สวางเครื่องติดแก๊สเลยนะที่น้ำมันแพงๆฮะ
อ่าอ่า ครับ
อ่านั่นแหละก็วางได้วางเครื่องกันเริ่มวางเครื่องกันนั่นแหละ
ก็เลยถึงว่าถึงเก่งเป็นกูรูสายไฟเลยทุกวันนี้ ไวริ่งสายไฟ
ครับผม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับตัดเสียงได้
อืมได้ ได้ แล้วทีนี้ ก็มา ได้ทำการว่าแบบเอ๊ะไงวะ พอมาอยู่ช่วงตอนนั้นผมก็เล่าย้อนหลังนิดนึงผมผมมีปัญหาเรื่องวัยรุ่นเนาะ
อืม
เคยส่งไปอยู่ที่อรัญอีกไปอยู่เป็นเป็นร้านตั้งศูนย์ร้านประดับยนต์ที่อรัญอีกประมาณ สามสี่ปี
อืม
แล้วก็กำหยบไปแล้วอีก เนี่ยครับก็อยู่ยาวมาได้เปิดอู่
ก็แสดงว่าตอนนั้นกำลังเกเรอยู่
โอ้ดื้อเลยครับสุดเลย
<laughs> แต่กำลังดื้อเลยนะตอนนั้น
สุดๆเลยครับ
แล้วก็ต้องหนีไปอยู่ที่อรัญ
ครับ
ครับ
เมื่อวานก่อนนี้เท่าแก่ที่อรัญก็ก็มาหามาเที่ยวหานะรักผมอยู่
อืมครับ
ซื้อของมาฝาก ก็ได้เปิดอู่ทีนี้อยากจะเปิดอู่เนี่ยนะ อืมที่แรกว่าจะกลับไปเปิดที่ของลังนะที่บ้านตัวเองที่ที่ปราจีนอ่ะ
ครับ
มานั่งคิดไปคิดมาเอ๊ะฐานลูกค้าเราอยู่นี่ คิดในแค่ข้ามคืนว่าจะกลับหรือไม่กลับ ผม ไม่กลับดีกว่าเว้ย
อืม
ผมก็เลยขี่รถเลาะกลางคืนหาหาหาที่เปิดอู่
อืม
แล้วก็มาเจอตรงเนี้ยครับคือชอบตรงนี้นานนะ
ครับ
ชอบตั้งแต่เป็นวัยรุ่นผมขี่มอเตอร์ไซค์มันจะถูกต้องชะตาตลอด ทีนี้พอเป็นเป็นสิบสิบปีนะที่เป็นอาการแบบเนี้ย
อืม
ทีนี้ผมมาเห็นตึกตรงนี้มันปิดไว้มันรกแต่ก่อนนี้เป็นต้นไม้หมด
ครับ
มันรกซอยนี้เงียบ ผมก็เลยมาขี่รถเลาะมากับเพื่อน เดชะบุญว่าลมพัดมาวูบหนึ่งไอ้ป้ายให้เช่ามันจากชั้นสองมันมันปลิวลงมา
อ่า
นี่คุยเรื่องจริง มันปลิวลงมามองเฮ้ยไก่นี่ เบอร์โทรก็ให้เช่านี่วะ
อ่า
อ่า ก็เลยนอนเฝ้าเลยโทรไป เฒ่าแก่ก็เห็นเสียงเราเป็นเด็กๆเขาว่าเขาไม่เชื่อถือหรอกไอ้เจ้าของบ้านเนี่ย โทรไปอยู่นั่งเฝ้าดึกประมาณเดือนหนึ่ง ครับทีนี้ก็ไปตามหาตัวแกเจอที่บ้านโพของบ้านโพ
ครับ
ก็ไปคุยกัน ปรากฏว่าคนเช่าตึกก่อนนะครับเขาเป็นเขาขอเป็นเจ้าเจ้าเจ้าบ้านอะไรเงี้ย
อืม
ติดค่าไฟสามเดือนค่าน้ำสามเดือนปาไปเกือบสามหมื่น
อืม
ผมก็ไปไล่เสียหมดค่าน้ำค่าไฟเสียเองหมดแล้วก็ เซ็นสัญญาแล้วก็เปิดอู่มาจนทุกวันเนี่ยเนี่ยทุกวันนะปัจจุบันเลยก็อยู่ได้มาเนี่ย
ก็คืออู่แรกที่เปิดเลยตรงนี้อ๋อ
อู่แรกเลยครับ อืม
ก็เปิดมาทั้งหมดกี่ปีแล้ว
เนี่ยน่าจะเข้าปีที่สิบพอดีนะ
อ๋อเปิดที่นี่อีกสิบปี
ครับ
ก็อายุงานก็ยี่สิบปีขึ้นอยู่แล้วอย่างเงี้ย
ครับต้องถ้าเป็นช่างเลยต้องมีถึงสามสิบครับ
สามสิบนะ
<laughs> ต้องมีถึงสามสิบปี
ผมว่าถึงว่าประสบการณ์เยอะไปช่วยอู่โน้นอู่นี้แก้งานอ่ะเป็นบ่อยๆ
ครับก็พอได้ช่วยกันบ้าง
ครับ
ก็ไม่ได้เก่งนะครับก็พอพอมีแนวทางให้เพื่อนฝูงบ้างไม่ได้เก่งอะไรมากมายหรอก
นะ เห็นไหมครับคนเก่งส่วนมากจะถ่อมตัวเขาไม่บอกว่าตัวเองเก่งนะครับ คือต้องเปิดใจแล้วเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอาจารย์แมวนี่ได้แก้รถให้หลายคันในในกลุ่มช่างนะครับ ที่ในวงการช่าง จะรู้ว่า อาจารย์แมว บางพานั้นท่านเก่งหลายอย่างนะครับระบบและเร่งสายไฟอย่าง ชุดสายไฟของ เอาของอะไรมาใส่ไททันนะ
เอาเอากล่องดีแม็กใส่ไททันครับผมก็จะมีทีมงานน้องๆผมเองรักกัน
อ่า ครับ
ครับก็ทำจบในกลุ่มเดียวกันได้
อืม
คือตอนนี้กล่องไททันก็ไม่ไม่ต้องทำเซนเซอร์แล้วครับเอาระบบเดิมทุกอย่างใส่กล่องได้เลยครับ
อืม
ใส่กล่องดีแม็ก
ครับ
หนึ่งจุดเก้าได้เลย วีโก้ก็ได้
อืม ครับ ก็นี่นะครับ
ทำทำทำผ่านหมดแล้ว อืม
ถ้าใครใครต้องการก็ติดต่ออาจารย์แมวได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ด้านล่างนะครับเราจะให้
ครับ ครับ
จะให้ที่เบอร์โทรศัพท์ไว้ real time เลย
ครับเบอร์โทรกันเนี่ยครับเนี่ย
ครับเดี๋ยวเราจะมีเปิดหัวเรื่องมาก็มีเบอร์โทรอาจารย์แมวแล้วแล้วก็
ศูนย์ อ่า
ตัวหนังสือด้านล่างที่เราพูดคุยกันก็มีเบอร์โทรศัพท์อยู่ในนั้น
อืม
ก็รับซ่อมอะไรมาฮะตอนนี้
ฮะ
รับซ่อมอะไรบ้างตอนนี้
ตอนนี้หลักๆนะครับผมก็ซ่อมเครื่องนะครับเหมือนคายเครื่องไททันน้ำแห้งนะครับก็คาอยู่นะครับ
ครับ
หลักๆก็ดัดแปลงบางเครื่องยนต์นะครับผมพวก
อืม
รถซิ่งบ้างตามตามสมัยครับก็ทำตามสมัยไปแหละ
ครับ
พอหมดยุควางเครื่องเบนซินติดแก๊สใช่ไหมครับก็เป็นวัยรุ่นรถแข่งก็มาเกียร์แตกแปลงเกียร์
อ่า ครับ
ครับก็ตามนั่นแหละทุกอย่างที่เขาทำกันในกฎรถยนต์นะครับเหมือนกันหมด
ก็เรียกว่าทันยุคทันสมัย
ครับตามสมัยหมดเลย
นะ ครับ แล้วเบรกคลัตช์ช่วงล่างก็ทำหมด
หมดครับแปลงบงแปลงเบรกมีหมดครับ
นะ ครับ ที่รถจอดรอซ่อมอยู่หลายคัน
ไปดู รอซ่อมครับเนี่ยรอซ่อม
เพราะว่า
อืม
พนักงานไม่พอให้กับรถ
ไม่พอ
เพราะฉะนั้นนัดหมายล่วงหน้าครับค่อยมานะครับบางครั้งมาเนี่ยมันจะเต็มเพราะว่าหอยมีแค่สองตัว
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเจองานหนักตัวนึงก็เหลือหอยตัวเดียวเอง
ใช่ครับ
แล้วก็พนักงานไม่พอ ขอให้นัดหมายล่วงหน้าก่อนแล้วค่อยเดินทางมา
อืม
หลังจากที่เราทำอยู่วงการช่างมาคร่ำหวอดในวงการช่างมาสามสิบปีอะ
ครับ
สามระยะสามสิบปี เราก็ได้คิดค้นอะไรหลายสิ่งหลายอย่างขึ้นมาเท่าที่ผมรู้ประวัติของอาจารย์แมวนะ
ครับ ครับ
คิดค้นขึ้นมาเสร็จแล้วลงมือทำ
ครับ
จนเป็นที่มาที่มาของ
ครับ
อู่
เป็นอู่
ช่างแมวครับ
ครับ
บางพระซึ่งเป็นอาจารย์ช่าง
ครับ
ที่เก่งคนหนึ่งอยู่ในวงการ
เครื่องเครื่องมืออัดลูกปืนนะอาจารย์
อ่า ครับ
สามารถไปเอาไปแบ่งปันพวกพี่น้องเราได้เอาลูกปืนดีแม็กวีโก้ได้เลยนะ
ครับ
แล้วอัดได้ดีแล้วผมทำไว้ สามารถที่จะไม่ไม่เหมือนขายในเฟซที่เป็นแยกสองชิ้นนะ
อืมอืม
แต่ผมทำชิ้นเดียวนี่ดูด เอ บี เอส ขึ้นได้เลย
อืม
ดูดเอ บี เอส แล้วก็ดูดดูดลูกปืนออกได้คือใช้แท่นอัดอัดออกเนี่ย
ครับ อืม
แล้วก็ ใช้ได้ดีผมทำให้ในกลุ่มช่างหลายคนนะ
ครับ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์แมวนะครับอาอาจารย์ช่างทุกท่านที่ต้องการต้นแบบก็ติดต่ออาจารย์แมวมานะครับ
ติดต่อได้เลยครับผมไม่ไม่หวง
อาจารย์ไม่หวง
ครับผม
มีอะไรให้หมด เดี๋ยวหน่อยก็ไม่กี่ปีก็คงไปบวชด้วยกันแล้ว
ครับผม <laughs>
<laughs> อยากฝากอะไรถึงผู้ใช้รถใช้ถนนในการก่อนเดินทางก็ดีหรือแนะนำการใช้ของเหลวก็ดี
ก็ มัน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 มีหลายอย่างนะครับอย่างง่ายๆนะครับ
อืม
สิ่งที่เราใช้อย่างก็มีที่มองเห็นนะครับผมก็สามารถเข้ามาสอบถามได้เลยครับอันนี้คืออะไรอะไรนะครับเนี่ย
ครับ ครับ
มันเกี่ยวกับ ระบบหัวเชื้อมันถามว่ามันดีไหมของทำขึ้นมามันดีแน่นอนนะนะ
ครับ
พอมันมีผ่านวิศวกรผ่านการ คิดวิเคราะห์ขึ้นมาคือไม่ใช่มันทำมาหลอกนะอ่ามันทำ
ครับ ก็ ชุดนี้ท้าพิสูจน์ภาคสนามได้เลย
อ่าทำเป็นภาคสนามได้เลยนะครับอืม
อ่าทำเสร็จแล้ว ท้าพิสูจน์ได้เลยครับ
ต่อไปก็จะอาจารย์จะมาลงที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ติดต่อมาได้เลย
อาจารย์แมวนั่นแหละครับ
ผมก็จะ
ก็ติดต่ออาจารย์แมวได้เลยนะครับโครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อม
มีไว้ให้ support ได้ ครับ
แล้ว ส่วนรถเมล์กรุงเทพอ่ารถใหญ่กรุงเทพเขาติดต่อเข้ามาตอนนี้มีโควิด
อืม
แล้วก็ต้องรบกวนอาจารย์แมววันอาทิตย์
ครับ
หยุดอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับอยู่ครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปทำโครงการกันที่กรุงเทพเพราะใกล้นิดเดียว
ครับใกล้ครับ
นะ เพราะว่าโครงการลดควันดำในในรถใหญ่ที่วิ่งประจำวันโดนระงับเยอะตอนนี้ครับ
ใช่ครับ ครับเยอะเยอะ
คือ ถ้ารถควันดำเนี่ยเขาไปตรวจสุ่มตรวจเจอ เผลอๆก็จอดตามด่านเขาตรวจได้นะ เพราะว่า
เยอะมากครับตอนนี้ด่านก็เรียกว่าด่านขนส่งครับ
ใช่
แปดริ้วนี่เส้นเส้นมินบุรีนะครับ
อืม
เพราะว่าเดือนหนึ่งน่าจะมีถึงเกินห้ารอบอะ
ครับเพราะว่าเขาจะระงับการใช้รถเลย
<laughs> ใช่ครับเขาจะมีป้ายปิดกระจกเลย
เราไปแก้ไขเสร็จเรียบร้อยก็ต้องรบกวนอาจารย์แมวที่เขตนี้ก็
ครับ
ช่วยดูแลด้วยนะ
ครับยินดีดูแลลูกค้าครับผม
ครับ ครับ อ้าว เราก็พูดประวัติของอาจารย์แมวมานานนะครับ อีกหนึ่งอู่ที่อยู่ในโครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อมและเร็วๆนี้อาจารย์แมวจะตัดสินใจทำ A ศูนย์ซ่อมเชฟมาตรฐาน ACDelco อีกแห่งหนึ่งอยู่ใน อำเภอบางพระ แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันเร็วๆนี้นะครับ อยากฝากอะไรถึงสมาชิกมั่งก็คิดถึงอาจารย์แมว สมาชิกช่าง
คิดถึงคิดถึงทุกคนครับอาจารย์ครับมีเวลาได้ไปสังสรรค์ก็เดี๋ยวจะไปหากันนะครับ
ครับ
บางทีทำงานคนเดียวผมไม่ค่อยมีเวลาเห็นก็อยากอยู่แต่ว่า
ครับ
บางทีงานมันคาอยู่มันมันมันทิ้งมันปล่อยไว้ไม่ได้ไง
อืม ครับ
ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้เจอพวกพวกเพื่อนฝูงสักเท่าไหร่นัก
อืม
แต่มีอะไรช่วยเหลือก็บอกครับผมช่วยได้
ครับ ครับผมเอา ก็สุดท้ายเราสองคนก็ต้องลาเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะคลิปยาวไปก็อ่าน ท่านผู้ชมอาจจะเบื่อ
อือฮะ
เดี๋ยวค่อยเจอคลิปหน้าที่ไหน ก็คงอยู่ใกล้ๆนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ คลิปต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ